สบายดีสวัสดีจ้า มื้อนี้กามาลุยงาน ลุยงานสร้างบ้านกันต่อจ้าพี่น้อง สร้างเพิ่นกะ กำลังตัดเหล็กพี่น้อง โอ้
อ๋อตัวเหล็กมันบ่เปียกเลย
สบายดีบ่กุ้ง
สบายดีพี่น้อง
เจะเห็นยังไง
เอาหาความรู้ครับต่อ
<laughs> สบายดีพ่อสบายดีปู่
อ่าสบายดีมาสิ ไม่ยากหรอก
อ่าสร้างสบายดี
งัดเล็กพี่น้องดัดเล็ก
<coughs> ลุยงานกันต่อพี่น้อง
เบิ่งเด้อผู้ดัดเด็กพี่น้องเอ้ย
ใจให้เบิ่ง
สามสิบปลายเนาะ
อืม
สามสิบปลายปอ
หมดไหม
ครบบ่
สามสิบบ่
พ่อจะบ่เล็ก
พอบ่คันบ่พอไปซื้อมาเติมอีก
เก้าห้าสี่สิบห้า
เอ๊ยยังอยู่เลย
แต่ยังอีกสองเซน
สี่สิบห้าเซน
เรียกยังนี้
เอามาไว้รถเส้นหนึ่ง
เสร็จแล้ว
อืม
บ่พอก็ซื้อมาเติมเนาะ
วันนี้คนละว่าไม่แบบกัน
ครบแล้วครบแล้ว
ครบแล้วบ่
อืมเก้าแบบเป็นครบแล้ว
อืม
ดูว่าจบ
อันนี้แม่นไม่แบบเว้ย
ไม่แบบไม่แบบต่อเสา มันจะต่อขึ้นไป ชีไล่ตั้งแต่ลุ่มนี่ขึ้นไปพอดีสามเมตรหกสิบ
จ้ะ
ก็คันให้ให้ดีกับสามเมตรห้าสิบแต่ว่าที่เอาสามเมตรหกสิบเพราะว่าเพื่อเราจะเกาะทางมาทางหน้า
แน่นเลย
จะเกาะทางนี้เพราะว่าทางนี้ดินมันสูงเนาะ
อืม
เอาหลังคาสูงไว้ก่อน
จ้ะ
จะงาม
จ้ะแม่นเนาะสุดนางเธอจะเกาะทางหลังมันจังนะ
จบแล้วสอง
<laughs>
มื้อนี้ มื้อนี้เช้าเพิ่นก็สิขึ้นไปมัด มัดเหล็ก แล้วก็ มัดเหล็กแล้วแล้วก็พอดีตีแบบมื้ออื่นมื้ออื่นเนาะได้ได้เทเนาะอืม
มือแม่นบ่
มื้ออื่นได้เท
จ้ะ
มื้อก็เทเสาเทเสาก็ประมาณมื้อหนึ่งสองมื้อเวลาจะให้เพิ่นเพิ่นขึ้นโครงหลังคาเพราะว่าให้มันแน่นหนาให้มันแห้งคักๆก่อน
แล้วจังมาแกะเอานะ
ช้าๆได้พาเล่มงามอะว่า
ช้าๆได้บ้างนะ
แต่เอามาตรฐานพี่น้องก็บ่ได้เร่งรีบพี่น้องแต่ว่าเราก็เน้นเน้นดีๆไว้ก่อน
จ้ะ เอาแน่นนะ เฮียนเอาเองเนาะเฮ็ดกะคักเด้อพี่น้อง
ไม้ก็ยังสิกบเพิ่มตอนนี้ เพราะว่าไม้เอาไปแช่น้ำเพราะมันกบเข้าไปแช่น้ำยังสิขนมาอีกชุดหนึ่ง อันนี้หาก็ได้ครึ่งหนึ่ง
แส่สองคืนพี่น้อง
บ่ครึ่งใช่ไหมบ่ครึ่งทำบ่
ยัง
บ่
ไม่มันหลายปีแล้วเนาะมันมืดน้ำเลยพี่น้องก็เลยเอาไปแส่ใส่น้ำ
เอาตอกนี่แล้วแล้วปานนั้นก็ เอาใส่ละอันนี้โตนี่มันแล้วเบิดแต่จังเอามา
มันกบยากเด้
แล้วเบิดแต่เออมันจะมาต้องการมาพอตัวแล้วมา
ไปสิยอดแปดตัวยังอยู่
มือนอกจากคนไม่สร้างเพิ่นกบคนมาพี่บ่
ไปเอาครบ
เดี๋ยวเรือเอามาผิดบ่กบอยู่เป็นเดียวบ่
อืม
ไม่
ก็ถือมา ก็ถือมาใส่ไฟเขาแหละ
โดย
แต่ว่าพอได้อยู่มันกับบัดนี้บัดคอยจะเอาคอยเราไปก็ได้อยู่
เอาสำใดสำหนึ่งก็ได้บ่ถึงกับว่านั่นดอก
บ่ได้บ่เถื่อมันสุ่มง่ายก็ไม่ได้เนาะ
เออเขามันชุ่มมันบ่เว้า
เออ
อ่า
จวดบ่
สบายแล้วก็จวดรถบัด
<laughs> จุดจุด
เอออันนี้มันบ่จวดได้ไหมเด้
อ่าคนมามื่นเนาะ
มันหาวไง มันก็อ้าวอ้าว
นี่ก็เป็น
เอาพักเที่ยงกันพี่น้อง
ไม้แบบไม้หยังก็เฮ้ย
เป็นเรื่องอ้าวอ้าวมา
อัน
อันนี้ไม้กกอก
อ่าไม้กกอก
มันซอยง่ายมาเฮ็ดเฮ็ดไม้แบบ มันง่ายกาพอดีเที่ยงให้สร้างเปิดพักเที่ยงกินข้าวกินน้ำก่อน เดี๋ยวตะแลงมาลุยต่อจะไปหดแล้วบ่ต้นมะม่วงเจ้า
นี่
ตัวลงมังนะ
อ่า
หดอยู่หดอยู่หดก็หดอยู่
เดี๋ยวไปหดหดดีหอมนึงหดเอาเสาแรงเสาแรงต้นเพราะว่าช่วงช่วงแรกๆนี่มันยังบ่อยากติดได้หากมันยังบ่อยากเราต้องหดดุๆเนี่ย
เอาแรงๆ จ้า
พอผ่านไปจากอาทิตย์หนึ่งนี่เฮาก็เอามือละเทื่อก็ได้เนาะ มือละเทื่อเลย
จ้า
แล้วคอยก็มาอีก
ว่าสองมือเทื่อนึงอะไรแบบนี้โอเคบ่
บ่เสียก็เนาะปะ
จ้า แต่เช้าแรงก็ได้
ป้านี่ก็ได้เอาเป็นนั่นแหละ
ป้านี่แหละบ่มีไผเอาดอก
แป๊บเดียวเป็นเนาะ ทุกคนเฮานี่
สั่งเพิ่นสิมากินข้าวก่อนพี่น้องจังให้เพิ่นมาลุยงานต่อ
พอไปกัน
อ่าที่แปดใหม่นั่น
ไม่สิบแปดบ่พอ
เอาเลยบ่ ปล่อยเปิ้นบ่
เด้อ
ไปให้บ่ทอนเนาะ
แต่มักใหม่มากินพี่น้องกะ
เอา เอามาเกี้ยงนะไปให้แล้วเนาะ ไปให้บ่ทอนเนาะ
สามีกับบ่าวกุ้งก็เอามาไหว้เจ้าที่กะซื้อมากินน้ำจ้าพี่น้อง
ไปให้บ่ทอนก่อน
อืมไปให้ปูน้ำ
เอาอันนี้เอาเป็น
<laughs> กินแล้วปะ
ฮะ เอาเปิ้นวะ
ไปให้ปูกับหญ้าชิมน้ำพี่น้อง ซื้อมาเมื่อเช้านี่ก็หวานได้มาเกี่ยงกะ เก็บไว้ให้น้องนนท์กินน้ำเพิ่นก็มากินอยู่มาเกี่ยง สร้างเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เมื่อกินข้าวกินน้ำพี่น้อง จักหน่อยเพิ่นก็สิมาลุยงานต่อ
นี่ท่อบ่ละวันนี้ฮะ
อะไร
อันนี้ท่อบ่ละวะ
ไม่แบบนี้พอพอเสาเสา
เราว่าพ่อแล้ววะ
เออ
พอดีเก้าอันเลยได้เหรอหนึ่งสองสามสี่ห้า
พ่อ
หกเจ็ด เจ็ดแปดเก้าพอดีเก้าอัน พอต่อต่อเสาเสาดิอันนั้นก็เป็นเสาไม้
เสาหน้าสามเสาเป็นเสาใหม่
เสาไม้นี่ บตัดแล้วพอเนาะสิขุดลงไปเอาเนาะ
อืม
ขุดลึกๆเอา
ตัดกระยาน่าเสียดาย
เสาไม้สี่สี่เมตรห้าสิบ บ่ได้ตัดได้พี่น้องมีแต่ ให้เรามาแต่ละก็ขุดลงไปนะพ่อ
แม่น
ขุดลงไปแล้วสิโห้ยเกลือได้แบบแบบปลาอ้วนเพิ่นบอกเนาะ
แม่น
โห้ยเกลือละลายบอนเฮาสิ
ป้าอ้วนบอก ปวกจะได้
พวกที่บ่กิน
บ่มาเจาะกินใหม่
จากคุมละสองถุง พอเกลือมันก็ถือถุงละพันเกียร์
เกลือบ่แพงพี่น้อง
ปวกแล้วกันปวกบ่ว่า
กันปวกแม่นป้าตุ้ยแนะนำมา
พวก นั่นแหละพอกิน
มันขึ้นเนาะ
เอาไว้ให้สร้างน้ำใหม่นึงเพิ่น
ขอบคุณป้าตุ้ยหลายๆจ้า
ให้สร้างพอดีเพิ่นเมื่อกินข้าวกินน้ำก่อนเฮือนใกล้ๆนั่นเพิ่นก็
อ่าเจ้านายเพิ่นมา
บางมื้อเพิ่นก็ <laughs> เอามากินบางมื้อเพิ่นก็เมื่อ จะกินแล้วสิ
ชิมมึงด้วยย่างอ่ะให้เจ้าชิมก่อน
มือคอยให้ดำให้ เดี๋ยวแกะเอาใหม่เด้อ
โอเค อ่า
ดำไหม
ตำละจังแซ่บ <laughs> หวานบ่
หวาน
ตื่นกับบ่ให้ดอกพ่อเอ้ยนนอยู่พี่หันบ่ให้ดอก ไงจะน้อยให้น้องนนมาเข้าโรงเรียน มาขายเครื่องใส่ปูกับหญ้านำ กินคักแท้บ่กุ้ง <laughs> <laughs> เดี๋ยวนี้กะนักเรียนกะพากันเลิกเมื่อมาแล้วพี่น้อง พักเที่ยงเนาะ
ยังอยากได้ ต้นไม้จากสองต้นสามต้นเนาะ
แม่นจ้ะแต่หาอันนั้นก่อนเฮ้ย
แล้วพอเขาปลูกมันเลย
หาเสามาเฮ็ดอันคอกต้นไม้ก่อน
เท่มั้ย
พวกแถวนี้แล้วก่อนเพื่อเฮายันจะโกนเนี่ยแถวนี้
แม่นแม่นปลูกด้านหลังอ้อม
ทางหลังด้านหลัง
แอมข้างก่อน
สุดแล้วนี่
บ่มีนั่นเลยหาไม้มาก่อนเนาะ
ได้แล้วเลยก็เอาไม้
เฮ็ดคอกแล้วก็เฮาจังปลูกทีเดียวบัดเดียวแบบ
ติดขอบ
บอบัดแม่
เอฟ ซีแนะนำมา
มันไม่ใช่เพราะ
บัดมันขึ้นนั่นจะงามบัดเดียวเลยพี่น้อง
บัดต่อซะแล้วเขาจะเอาอันนี้เนาะสีแล้วเนาะ
อ่า อ่า
แม่นอยู่อ่ะ
ดีไหมเนี่ย
เอาไม้เก่ามาเฮ็ดเป็นอันคอกต้นไม้
ครับไหมอันนั้นอยากอยากใหญ่โพดตอนนั้นใหญ่โพด
ใหญ่เปลืองไหม
เอาน้อยๆอ่ะ
เอาสำนีเอาก็ได้
บุรีจังนี่
เอาเพื่อใหญ่จังหน่อยเด้
เท่าไรนี่
เราสิเอาไม้
สิบเมตรหนึ่ง
บ่ สิเอาไม้น้อยๆเล็กๆน้อยๆก็ยันงัวควายตำหลักพอดีล้มเลยพี่น้อง
อืมเอามานี่เราเป็นผานะจะต่อมาได้เป็นผาเป็นผาเป็นแบบนี้ เป็นพอดีนะ
อืม
เราเป็นผาจากสามสี่เนาะ
มันเผาน้ำบ่อเมื่อได้
จ้ะจากสามสี่ <laughs>
แล้วเวลาเราเราใช้เวียกนี่คือใช้เวียกอยู่ได้บ่
ยังได้ใส่อยู่
ส่วนอันนี้คือดราม่าอีกได้มาคืนนะ อ๋อเทคานเอ็นได้เทคานเลยเขาก่อขึ้นไปแล้วก็เทคาน
เออ อืม
ยังได้ใช้อยู่ได้แบบ
นั่น
แม่น
อันนี้พอดอกใหม่
บ่พอแล้ว
บ่พอเว้ย
มาเทเอ็นเฮากออีกอันเนี้ย
อืมสิก่อขึ้นไปแล้วก็เทคานเอ็นเทคานมันเขาจะตั้งวงกบ
เกเอ็น เกเอ็นทับหลัง ทับหลังอีก
เจ็ดโมงแล้วกลับมา
เดี๋ยวนี้บ่ สิบสองโมง
เห็นเลยนะ ขึ้นเบิ่งอย่างนี้กันไหม
<laughs> ขึ้นได้บ่บ่กุ้ง สร้างเพิ่นอันตอกหนาๆอยู่บ่
เดี๋ยว
เจ้าขึ้นได้บ่ สร้างเพิ่นทุบแล้วเนาะอะนะปลายมันนะ
ไปเอาน้ำมันไป
อะหยัง
เอา หาได้หาเอายังแมทแมท
แม่นบ่
อะไรแมทนะไปเลย
ปะแทกจนสุดเลยบ่เฮ้ย
ว่าจะพ่อพูดละใหม่
พอบ่พอ
มันก็ มันความเล่าว่าบางทีอาจจะพ่อพูดหรอวะ
ได้
ใหม่เลยนะ
ไม่
เกือบพ่อ
เออ
ไม่ได้บอกสำหรับห้าสิบพอ
กับเกือบเกือบ
เออ
ประมาณนั้นเบย อืมประมาณ
เออช่วงปานนั้นเพื่อเกาะทางทางนี้กับโนน
เอาจากหกสิบไป
หกสิบบ่
หกสิบ
หกสิบ
โอเคเนาะหกสิบแล้วเนาะพอเนาะ ประมาณนี้แหละ
จ้า
ประมาณนี้พี่น้อง
ประมาณนั้นพี่น้อง
สามเมตรหกสิบ
สามเมตรหกบ่สามเมตรหกสิบ
สูงแต่น้ำมันโอเคอยู่บ่สูงอยู่บ่
เออ
สูงอืมแม่นสูง
โอเคเนาะ ประมาณนี้นี่แหละเพียงเพียงเมตรนี่แหละ
จ้า
เรียกเขาเพื่อเขาเกาะมาทางหลังเขาก็ต้นลังตัวนี้มาใช่
แม่โตตัวนี้ไปพักหนึ่งเลย
แม่นแม่น
เออต้นอีกผักหนึ่งเออคือ
บัดเฮาอยากเกาะ อ่านเฮือนครัวห้องน้ำ
เขาก็เอามาต้นผักตัวนึง
เฮาก็ต้นผักลงมาอีก สูงๆเพื่อไว้ก็ดี
ไปเอามือก่อนเลย
ห้าสิบเซนเนาะเราตัดเนาะ
เออ
อืม
เออพอพอแต่พอ
เอาไปทำให้ตัวยาว
ก็อาจจะพอเนาะ
เออ
เมื่อขึ้น
ตัวนี้เอาเมื่อไว้ มันบ่มีราคามันที่เขาเมียง
นี่ก็ยังใส่ได้อยู่จ้าพี่น้อง สร้างเพิ่นว่าพอ ตามเพิ่นแหละเพิ่นว่าพอ ใส่อีพอเมื่อก่อนจะหน่อยซามิงบ่กุ้งจังค่อยเมื่อน้ำหลังเดี๋ยว
โอ้ย
ย่างเบิ่งรอบๆบ้านก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเจ็บเข่าเลย
<laughs> เจ้าขึ้นบ่ได้ดอกขึ้นสูงบ่ได้ดอก เอ้ยเฮือนเฮา ไกลแล้วไกลแล้ว
แต่หกสิบพอดีเนาะ พ่อบ่พอเราว่าพ่อบ่เนี่ย โอ้โห เอาชุมเนี้ยเมื่อคืนเดี๋ยวจำเนี่ยไปได้
เรานับออกยังไงเรานับเราไหล
โอ้มันหนักอะไรบ่อันนี้พ่อหน่อยหน่อย
บ่
เอาเอาลงอีกแค่เรือแล้วบาทเอาลงอีกไหล
อืมตามเพิ่นและเพิ่นว่าพ่อกับพ่อ ตัดเท่าใดเท่าใดเฮ้ย ใส่ทั้งหมดเก้าเสาเลยบ่
อืมพออยู่
พออีกมั้ย อืม
เล็กตัวหนึ่งมันจะได้สองอัน
โอ้ได้สองอัน
ตัวหนึ่งจะได้สองอัน
อ่ะก็น่าจะพออยู่
พอพอ
อืม ให้พอเมื่อก่อน จะไหนเขาจังเมื่อเนาะ
จะได้กันไหม
คือแดดๆจะให้กินน้ำดุเลย
น้ำหลาย
กินน้ำหลาย มันร้อนพี่น้อง อากาศอบอ้าว ย่างมาเบิ่งทางด้านหน้าพี่น้อง คือด้านหน้านี่ สามเมตรเบยหรือว่า
อันนี้ปรับดินใหม่เลยให้เพิ่นรุดดินมาปรับใหม่
แม่นจ้าพี่น้อง
ตาม เอฟ ซีเพิ่นว่าเลยเอาสามเมตรเพิ่นว่า
ตาม เอฟซี คอมเมนต์แนะนำซาวมิงกับกุ้งมาว่าสามเมตรพี่น้องเพื่อ ฝนตกเนาะย่านน้ำฝนมันสาดเข้ามาด้านในพี่น้องหรือว่าเอาไว้ เป็นบ่อนนั่งเล่นทางหน้าบ้านก็ได้ ตาม เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาด้วยจ้า สามเมตรพี่น้อง หน้าบ้าน สามเสาเป็นเสาไม้
แทกไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าแทกใหม่เพราะว่า ให้รถฟอร์ดมาปรับหน้าดินใหม่
แม่นจ้าพี่น้อง
เพราะว่าดินบอนนี้ทางหน้าบนเฮาสิเกาะนี่มันลุกแห้งบ่นี่เนาะ
แม่น
นี่ก็เลยให้เพิ่นมาปรับเพื่อเวลาเฮาสิเกาะมันง่ายเด้ดินมันเพียงมันเพียงง่าย
จ้าเวลาตั้งเสามันจะ
ให้เพิ่นไป
สียากพี่น้อง ให้เพิ่นลด ปรับระดับให้มันงาม นี่มันกระสูงขึ้นอยู่หน่อยคันบ่อแล้วมันค่อยไปทางหน้าพี่น้อง
โอ้ยไม่อยู่นี่ผมทิ่มมาเลย
ยาก เพิ่นถมเลยบ่
ไม่ อันนี้
ไม่เขาตอกเนี่ย ให้บ่กุ้งเพิ่นแทกแล้วก็ไม้ไว้พี่น้อง
ดีงามเนาะสามเมตรเนาะ
พอดีงามจ้า จังหน่อยจังพากันกลับพี่น้อง
แค่ก็ติดเหล้ากันมาแล้วก็
อ่ะ แทกยังแล้วจังพากันกลับ ซึ่งไป เด้พี่น้อง เดี๋ยวสมิงสิพาพี่น้อง เลาะเบิ่งน้ำกัน
เด้
เด้พี่น้องเห็นบ่
มาเราเฮ็ดเอาเฮ็ดไปตามนี้เด้เขาปรับหน้าดินแล้วมันก็สบายพี่น้อง
จ้ามันก็สิบ่ยุ่งยากเวลาตั้งเสา เด้พี่น้อง สามเมตรจ้า
แต่ว่าอันนี้เขาสิได้ขุดได้
ขุดมันบ่
ขุดลงไป
เสานี่สิบ่ตัดเบย บ่ตัดเนาะ
บ่บ่ได้ตัด
สี่เมตรห้าสิบเนาะความยาว
เสานี่มันสิยาวอย่างก็ยาวสิขุดลง
เสียดายมันพี่น้อง บ่ตัดกะยามีแต่ขุดเอา
มาแย่งอยู่คือมือพี่น้องแค่หลังนี่
แห้งอยู่กูมือหั่นแหละ
เงินในฝันเฮา ก็เฮ็ดเฮ็ดไปนำกับสร้างเพราะว่าเฮาก็ต้องเบิ่งไปนำบ่อนใดมันบ่เข้าเฮาก็แนะนำแบบ ติไปนำหั้นนะเฮาก็บอกเออเฮาก็เฮ็ดไปนำเพิ่นเฮาบ่ได้ปล่อยเพิ่นเฮ็ดคนเดียว ก็เบิ่งไปนำ
จ้ามีแต่มือเพิ่นสีอันนั้นเนาะเพิ่น ก็สิจ้างกรรมกรมาซอยนำ
เออเพิ่นแล้วมือเอาขึ้นเพราะว่าอันนี้มันเวียกบ่หลายเพิ่นเฮ็ดไป
อ่า
เพราะว่าบ่กุ้งก็เบิ่งนำพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไปนำซอยกันไปนำวัดฮอดมือขึ้นหลังคาเออแล้วแต่เพิ่นแต่ปล่อยเพิ่นเฮ็ด
แม่นจ้า
เฮาก็มาเบิ่งนำแล้วก็เพิ่นเอากรรมกรมานะแล้วแต่เพิ่นดอก
แม่น
ส่วนของเพิ่นนั่นน่ะในส่วนของเฮาเฮาก็ มาแทรกแบบมันแล้วก็เพิ่นเฮ็ดไปตามที่เฮา แบบ
แนะนำนะ
อืมตามตามที่เฮาเฮามักไว้นะเฮาก็บอกเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดเฮ็ดไปหั้นนะ
ตามที่เราต้องการ
หน้าที่เฮาก็คือบอกมักไว้เด้ออยากได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้หั้นนะแบบคือว่าบ่กุ้งก็ออกแบบไปเด้ จะเอาแบบนี้แบบนี้อ่าเพิ่นก็เออโอเคเพิ่นเข้าใจแล้วเพิ่นก็เฮ็ดเฮ็ดไปเฮาก็
จ้า
ให้เพิ่นเฮ็ดแต่เฮาก็เป็นคน บางทีเฮาก็คิดไปนำออกแบบไปนำเฮ็ดไปนำ
อ่า เบิ่งไปนำบ่มักบ่ได้เราก็
เฮ็ดไปนำ
บอกเพิ่น เฮ็ดแบบนี้มักแบบนี้ พอกันเข้าใจแล้วก็บ่ได้ยากพี่น้อง ได้เรียบร้อยบ่บ่กุ้งบัดนี้เฮา
เรียบร้อย เบิ่งเสากับเสาบ่ทันได้ครบ
เสาอ๋อเสา เสาโซ่หน้าบ้านเฮาพี่น้องสามเสานะ ย่างมาเบิ่งเสาเฮาพี่น้อง สามเสา นี่สี่เมตรห้าสิบความยาว
ยาวสิบเมตรห้าสิบ หน้านี่หน้าหน้าสิบแปดมันสิใหญ่กว่าเสาเฮือนอีก หน้าสิบเก้าตัวนี้
เบอร์หน้าสิบเก้าเบอร์น่ะ บ่อันนั้นเนาะ
หน้าสิบเก้า
มีแต่ใส่ไปเลยเบย
เพื่อเพื่อกบกับเรือหน้าสิบแปดเนี่ยนะ
เพื่อสร้างเป็นกบเนาะ
หน้าสิบแปด เสาน้อยเสาใหญ่
สองเสาหันเป็นเสาไม้แดงพี่น้อง
อันนี้ อันนี้เสาไม้แดงอันนี้เสาไม้จิ
ทนเนาะไม้อันแดงนี่ก็เนาะบ่แตก
เสาทางหน้าเป็นเป็นเสาโซ่เขาก็ต้องกบ กบงามๆแล้วก็
งามๆเนาะทาสีงามๆ
ทางงาม
อืม
เพราะว่าหน้าสิบแปดมันก็ใหญ่มันก็สิใหญ่กว่าเสาเสาเฮือนนี่ปกติ
อืม
อันนี้เสาเฮือนหน้าสิบห้าแล้วอันนี้หน้าสิบแปดแห่งใหญ่
จ้ะ
ถือว่าโอเคสำเร็จเสร็จสิ้น
อืม แต่เมื่อเอาเสร็จเฮาก็ได้ ตามที่ป้าเพิ่นแนะนำมา ให้โรยเกลือตามเสาพี่น้องปวกจะบ่กินแต่มันก็บ่กินง่ายดอกเนาะ
เฉพาะเสาไม้ใส่ทางหน้าก็โห้ยเกลือใส่
จ้า คือไม้นี่มันสิทนได้พี่น้องมันอยู่ได้หลายปีนี่จักปีเลยไม้นี่ จักปีเลย
โอ้หลาย
หลายปีแล้วเนาะ
เจ็ดแปดปีแล้วประมาณเฉพาะคันเสานี่สิหลายปี
เออเจ็ดแปดปีเลย
มันเป็นเสาแบบเสาไม้แดงมันทนอยู่แล้ว
จ้า
ก็ ไป
ไป
เสร็จว่าเสร็จสิ้นเวียงเฮาบัดนี้
บัดนี้ กลับก่อน
มีแต่ปล่อยให้สร้างประเทศเพราะว่าเฮาเป็นคนไปแทกแบบแทกหยังไว้ว่าเฮาต้องการเฮ็ดแบบนี้เด้อ แต่ยัง
จ้า
แล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดก็ยังเพิ่นละบัดเพิ่นขึ้นโครงราคาเฮาก็แนะนำ
เฮาก็มาเบิ่งมาซอยเพิ่นอยู่พี่น้อง
บัดเพิ่นขึ้นราคาแบบเฮาเทิบเพิ่นจังสินิ่งเพียกได้สิวัดแทกกับเพิ่นข้างในว่าสิเอาสูงส่ำใดต่ำส่ำใด
จ้า
เพราะว่าทุกอย่างน้อยหนึ่งก็สำคัญบ่ให้ผิด <laughs>
สำคัญ <laughs> ไปกลับเนาะวันนี้เฮา
มาคุมงานด้วยตัวเองวะบ่แม่นนั่นเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าพี่น้องที่ว่าบ่กุ้งคือจุกจิกสร้างแท้บ่แม่นได้
<laughs> บ่แม่น
เฮ็ดช่อยเพิ่นไปแล้วเฮาก็เบิ่งนำเพิ่นนำ
แม่นเฮาก็อยากให้บ้านเฮาออกมาแบบ
เอามาอยู่ใส่
งามๆออกมาดีอะแหละ
เบิ่งเบิ่งเพิ่นนำ
เออเบิ่งไปนำเฮ็ดไปนำ บายบัดนี้เฮากลับไปหาน้องนนท์ก่อน
พี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนนะพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกใจพี่น้อง
<laughs>
คลิปใหม่ฟ้าใหม่ฟ้ากันใหม่เด้อขอฝากช่องลูกชายน้อง <laughs> น้องอานนท์รัชนนท์และก็ช่องน้องสาวน้องคอนสวรรค์
น้องอานนท์รัชนนท์
เค สาม หักแพงอยู่ดีไม่แห้งคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสบายด
สบายีดีจ้า